สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหยิบบรรยากาศนะครับที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเลใต้นะครับเราเริ่มต้นกันนะครับทริปนี้ที่จังหวัดกระบี่นั่นเองนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับก็เตรียมตัวที่จะลงเรือสปีดโบ๊ทกันนะครับ สำหรับการเที่ยวชมเกาะในครั้งนี้เราได้ ใช้วิธีการเช่าสปีดโบ๊ทเหมาลำ
ชุดจากจิล่ากับตังกระตัง
ก็เปลี่ยนดิ
คุณมีความรู้สึกยังไงครับ คุณคุณมีความรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจครับ
เออ
ไม่อยากให้เปลี่ยนเพราะมันหนาว เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนชุดเลยไหม
อุ้ยแบบนี้
เอามามาพ่อผูกเชือกให้มา
เท่เลยทีนี้
สำหรับการเที่ยวทะเลใต้ในครั้งนี้เราได้พี่มุกเป็นคนพาเราไปในเกาะต่างๆเป็นคนขับเรือเป็นกัปตันเรือแล้วก็มีพี่ฤทธิ์คนเรืออีกหนึ่งคนที่คอยแนะนำการใช้อุปกรณ์การดำน้ำรวมไปถึงการใส่เสื้อชูชีพอย่างถูกวิธีนั่นเอง สำหรับทริปนี้เราเริ่มต้นการออกเดินทางกันช่วงประมาณสามโมงเช้า และบรรยากาศนั้นเรียกว่าถึงอกถึงใจเราสามารถที่จะว่าแดดที่ไร พี่ฟุกนะพี่ฟุกนี่คือเสื้อดำแขนเสื้อสีน้ำเงินนี่ <laughs> ดูหน้าตานะ หน้าค่อนข้างเยเกเพราะว่าแรงกระแทกของเรือกับคลื่นนั้นทำให้ ค่อนข้างที่จะ เจ็บก้นพอสมควรนะถ้าใครนั่งหัวเรือจะรู้กันนะสำหรับคนเรือ สำหรับหน้าผาที่สวยงามที่ท่านผู้ชมมองเห็นอยู่เนี่ยก็คือพื้นที่ที่ใช้ทำรังนกนั่นเองนะฮะรังนกที่เราดื่มกันนี่แหละนะทำมาจากน้ำลายนกนางแอ่นนั่นเองในช่วงที่ธุรกิจรังนกเฟื่องฟูตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่เป็นแหล่งผลิตรังนกชั้นดีครับ หลังจากที่เราเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงโดยสปีดโบ๊ทเราก็มาถึงจุดหมายแรกของเรานั่นคือหมู่เกาะพีพีเลนั่นเองสังเกตดูครับน้ำนั้นจะใสมากแล้วก็ความสวยงามความสมบูรณ์ของหน้าผาของภูเขา นั่นเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้เที่ยวทุกมุมโลกนั้นอยากจะมาชมความสวยงามด้วยตาของเขาเอง ดูความสวยงามไม่ว่าจะเป็นผืนน้ำที่ใสสะอาดหน้าผาที่มีความสมบูรณ์
อายอ่าพี่พี่พี่ฟุกพี่ฟุกไปนั่งเป็นนายแบบให้พี่หน่อยเร็ว อ่า ยิ้มหน่อยเยี่ยมโป้หน่อย เออ สุดยอด คิดว่าไปเรื่อยๆอ๋อมันชนเลยใช่ไหมพี่
มันจะวนได้
เออ เฮ้ย
เฮ้ยคนนี้ที่เรามากันก่อน
ใช่ใช่ใช่ที่เรามา
ตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับ
น้ำกำลัง
เดี๋ยวเราเข้ามาวนแล้วเราออกเลย
ครับ
ไม่ใช่งานไม่ได้
เดี๋ยวเรือติดแล้วลำบากเลย
มาพรุ่งนี้อะพี่ข้ามออกไปถึงบ้านอ่ะโอ้ย
หลังจากที่เราได้ชมความสวยงามของพีพีเลเรียบร้อย ก็ได้เวลาที่เราจะมาที่อ่าวมาหยายนั่นเองสำหรับในช่วง high season แบบนี้เนี่ย ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพณขณะนี้ชาวต่างชาตินั้นยืนเรียงแถวกันเยอะมากๆ เพื่อที่จะได้มีโอกาสลงไปสัมผัสความสวยงามของอ่าวมาหยายนั่นเองครับ สำหรับชาวไทยนะที่มาเที่ยวอ่าวมาหยายนี่ก็จะมีค่าอุทยานนะครับคนละ สี่สิบ บาท ตรงนี้ก็จะมีวิวสวยๆ เรียกว่าสวยไม่แพ้ที่ไหนเลยของกระบี่นะครับ แล้วก็มีทรายที่นุ่มๆ ละเอียดมากเลยทีเดียวเห็นไหมฮะ ความสวยงามของน้ำทะเลที่ใสๆนะฮะ
หลานแกจะโดดทะเลได้ไหม
หลังจากที่เราไปถ่ายรูปสวยๆที่อ่าวมาหยายแล้ว เราก็ วนเรือออกมาเพื่อที่จะมาดำน้ำกัน หลังจากนั้นก็ถึงเวลาทานข้าวเที่ยงนะครับ ซึ่งก็เรามาทานกันที่ พี พีดอนนั่นเอง สำหรับเกาะพีพีดอนนั้นนะฮะใครที่จะเข้าห้องน้ำนะฮะก็จะต้องเสียคนละ สามสิบ บาททั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยราคาเดียวกันเลยทีเดียวครับ
Hotel Hotel นะครับนี่คือ เกาะไม้ไผ่ครับผมหรือหาดไม้ไผ่นะครับ
สวนเฮ้ย
ครับ
สวนรวมอะไรวะ
เดี๋ยวช่วงท้ายๆผมจะมาบอกค่าใช้จ่าย คร่าวๆนะครับในการเที่ยวทริปนี้เป็นแนวทางให้หลายท่านที่อยากจะเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดกระบี่มาเที่ยวที่ทะเลใต้ของเรานะครับสำหรับสปีดโบ๊ทครับค่าบริการอยู่ที่เหมาลำ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และในส่วนของพูลวิลล่านั้นนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทไปจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับก็แล้วแต่ในช่วงฤดูกาลด้วยสำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นราคา high season แนะนำให้เตรียมตัวแล้วก็วางแผนให้ดีๆนั่นเองนะครับ เรา